สวัสดีนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอเห็ดแปลกๆค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะเบิ่งจ้ะ รูปร่างลักษณะแปลกๆค่ะ นั่นก็โคนของเขาเนาะค่ะเนาะ อืม เป็นเห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ เป็นเห็ดพิษล่ะค่ะ เบิ่งค่ะ รูปร่างลักษณะแปลกๆค่ะนำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะเด้อ เกิดอยู่ดอกเดียวขอรอค่ะ เว้ย เป็นแต่ ย่านเนาะค่ะเนาะ มีหูสวอยอยู่ตรงกลางค่ะ แปลกๆค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้องมีหูซอวออยู่ค่ะ เดี๋ยวสิเอาไม้แหย่หูเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นั่นนะคะ เป็นเห็ดที่มีหูตรงกลางค่ะพี่น้อง เป็นยักษ์ยักษ์ โอ้ฝุ่นนะหูของเขาค่ะพี่น้อง ลึกเติบเลยค่ะ ลงไปข้างในฝุ่น นึกว่าสิงับไม้นึกว่ามีหูเอาไว้งับแมลงเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นจ้ะ หนาวหนาวค่ะ เอาไว้เขาใหญ่ขึ้นกว่านี้เด้อค่ะสิมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ หนึ่งองศาค่ะ เข้าบ้านละค่ะ หนาวค่ะ